เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า มีสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วที่รวมตัวกันเป็นก้อนเนื้อยักษ์ และออกล่าเหมือนสัตว์ประหลาดบนบก SCP-157 ก้อนเนื้อหมีน้ำ หากเพื่อนๆ พร้อมจะรับฟังเรื่องราวของโลก SCP กันแล้วนะคะ อย่าลืมเคาะหน้าจอสองที ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้ดูวี่จะเล่าให้ฟังค่ะ SCP-157 นะคะ มีต้นกำเนิดจากสิ่งมีชีวิตที่คล้ายทาร์ดิเกรดหรือหมีน้ำ แต่แตกต่างตรงที่มันปรับตัวให้อยู่บนบกได้ และรวมตัวกันเป็นก้อนเนื้อใหญ่ เช่นเดียวกับหมีน้ำ มันสามารถทนต่อสภาพแวดล้อมสุดขั้วได้ และเมื่อไม่มีอาหาร มันจะเข้าสู่สภาวะคริปโตไบโอติก คล้ายกับการจำศีล โดยปกติ SCP-157 นะคะ จะอยู่ในรูปก้อนเนื้อไร้รูปร่าง คลานหรือไหลไปช้าๆ คล้ายโคลนที่มีชีวิต แม้มันเคลื่อนตัวช้า แต่มันสามารถปีนป่ายกำแพงหรือวัตถุสูงๆ ได้โดยไม่ยาก ภายในก้อนเนื้อคือสิ่งมีชีวิตจิ๋วจำนวนหลายล้านตัว ที่รวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่เคลื่อนไหวราวกับเป็นร่างเดียว SCP-157 นะคะ เป็นนักล่า มันจะเคลื่อนเข้าหาเหยื่อ ชะลอการเคลื่อนไหว แล้วโอบล้อมเหยื่อช้าๆ ก่อนจะกลืนกิน เมื่อเหยื่อถูกจับนะคะ SCP-157 จะค่อยๆ ย่อยสลายร่างด้วยเอนไซม์ภายใน และซึมซับเข้าเป็นส่วนหนึ่งของก้อนเนื้อ หากมนุษย์เข้าใกล้โดยไม่มีการป้องกัน มีโอกาสสูงที่จะถูกก้อนเนื้อจับและย่อยเช่นเดียวกัน SCP-157 นะคะ ถูกกักขังไว้ในห้องปิดผนึกพิเศษ ที่ทำความสะอาดและควบคุมอุณหภูมิอย่างเข้มงวด สิ่งที่น่ากลัวคือ SCP-157 ไม่มีร่างกายแท้จริง หากถูกทำลายบางส่วน มันก็จะฟื้นกลับได้ ตราบใดที่ยังเหลือสิ่งมีชีวิตจิ๋วบางส่วน SCP-157 นะคะ เป็นตัวอย่างที่เตือนเราว่า สิ่งเล็กที่สุดในธรรมชาติ หากรวมตัวกัน อาจกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครหยุดได้